สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนติดตั้งเวอร์ชัน Oracle VirtualBox นะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เราพิมพ์ไปว่า VirtualBox VirtualBox ครับเราจะเจอเว็บของ Oracle นะครับให้เรากดคลิกเข้าไปครับเราจะเห็นคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ครับ กดเข้าไปแล้วก็ สิ่งที่เราเลือกนะครับแต่เมื่อเราใช้ Windows นะครับเราจะเป็นเรื่องของ Windows Host นะครับ เราก็กดโหลดเลย พอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างนะครับเราจะได้ตัว Oracle เป็นตัวนี้มานะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำการโหลด Ubuntu นะครับที่ในเว็บ Ubuntu ครับ โหลดเป็นตัวนี้ครับ Ubuntu ตัวที่ LST นะครับ พอโหลดมานะครับเราก็จะได้เป็น ไฟล์แบบ ISO มาครับ นี่ครับเราจะได้เป็นไฟล์ตัวนี้มาครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำการเปิด VirtualBox ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการนะครับกด New ครับ แล้วก็ตั้งชื่อที่ เป็นชื่อ OS ที่ตัวเองตั้งไว้นะครับ ตรงนี้เราก็จะเลือกเป็น Linux นะครับแล้วก็เป็น Ubuntu 60 ISO นะครับเราจะไปเลือกเป็น ตัว Ubuntu ที่เราเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้นะครับ ก็กด next ไปครับพอมาถึงขั้นตอนใส่ username เราก็ใส่เป็นชื่อของเราเองนะครับแล้วก็ hostname เป็น ชื่ออะไรก็ได้ครับแล้วแต่เราจะตั้งนี่แล้วแต่เราจะตั้งครับ พอเราตั้งทุกอย่างเสร็จแล้วครับกด next นะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็น RAM ของ OS ที่เราจะลงครับ ข้างล่างก็เป็น CPU ครับ โอเคครับแล้วก็ version disk นะครับเป็น recommend ไว้ประมาณ 25 GB ครับ โอเคครับพอเรา setting เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการกด start ครับ พอเปิดขึ้นมานะครับให้เราเลือกนะครับเป็น try or install Ubuntu ครับกดเข้าไปเลย อันนี้เราก็เป็นการเลือกภาษาครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นการตั้งค่าภาษาต่างๆครับ นี่เราก็กด next ไปได้เลยครับ อันนี้เราก็เป็นตั้งเป็น user ของเราเองนะครับ อันนี้เราก็ทำการ install ไปเลยครับ ขั้นตอนนี้ก็อาจจะต้องรอนานหน่อยนะครับพอเสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นพอ install เสร็จทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยครับมันจะขึ้นหน้านี้ครับก็ทำการ restart ไป1ทีครับ เราก็ทำการล็อกอินที่เราตั้ง password ไว้ครับ แล้วก็เราจะขึ้นหน้านี้ครับให้เราทำการกด next ไปเลยนะครับ แค่นี้ครับเราก็จะได้เป็น Ubuntu ใน Virtual เรียบร้อยครับ